อัปเดตชีวิตคำถามที่คนถามเยอะที่สุดแอมเรียนอะไรจะมาเฉลยในคลิปนี้ค่ะ เรียน week แรกก็คือขับรถฉ่ำมากไปกับกรุงเทพรังสิตทุกวัน แต่นอกจากความรู้ที่ได้ผิวอาจจะแก่ด้วย ฮะ ยังไง เฉลยก่อนปอโทที่เรียนก็คือเกี่ยวกับ skin นี่แหละค่ะ ก็เลยกำลังอินเป็นพิเศษ คือเวลาเราขับรถรังสี UV เนี่ยสามารถผ่านทะลุกระจกมาทำลายผิวเราได้นะคะทำให้คอลลาเจนอิลาสตินลดลงทำให้ผิวแก่หรือว่ามีโอกาสเกิดฝ้ากระได้ แล้วแอมก็คือขับรถเป็นชั่วโมงค่ะ สิ่งสำคัญก็คือฟิล์มกรองแสง ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์จะดีหมด วันนี้จะชวนทุกคนมา recheck สาม ข้อ ว่าฟิล์มที่เราติดอยู่ตอนนี้เนี่ยดีพอหรือยัง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ เพราะว่าสำคัญมาก ข้อ หนึ่ง คือต้องมีค่ากันรังสี UV ทั้ง UVA แล้วก็ UVB สูงๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแบรนด์เขาจะบอกไว้แล้ว และควรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยิ่งกัน UV ได้สูง UV ก็มีโอกาสผ่านมาทำลายผิวเราได้น้อยลง ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดผิวแก่หรือว่าลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วย ข้อ สอง คือค่ากันความร้อนจากแสงแดดก็ต้องดูเพราะว่าสำคัญไม่แพ้กัน และจุดนี้ต้องเช็คดีๆ ระวังโดนหลอกค่ะ เรื่องการเอาหลอดไฟสปอตไลท์มาทดสอบฟิล์มไม่ใช่เลย ความจริงต้องดูจากค่า TSER เพราะว่าความร้อนจากหลอดไฟพวกหลอดอินฟราเรดอะไรเงี้ยมันคนละอย่างกับความร้อนจากแสงอาทิตย์จริงๆ เพราะว่าความร้อนจากแสงแดดเนี่ยประกอบด้วย สาม ส่วน อย่างแรกคือ visible light หรือว่าแสงสว่าง ตัวเนี้ยจะมีความร้อนซ่อนอยู่ในตัวมันเอง และ สอง ก็คือรังสีอินฟราเรดอันนี้จะเป็นความร้อนตรงๆ และ สาม ก็คือรังสี UV ความร้อนจากแสงแดดเนี่ยก็จะประกอบจาก สาม ก้อนนี้รวมกัน ซึ่งค่า TSER เนี่ยสามารถบอกได้ทั้ง สาม ก้อนเลย แล้วจะรู้ค่า TSER ได้ยังไง มันไม่สามารถวัดได้ด้วยเครื่องมือทั่วๆไปนะคะ ต้องมีการทดสอบที่ถูกต้อง และได้รับการรับรองมาตรฐานจากสถาบันระดับโลก ถึงจะถือว่าปลอดภัยเชื่อถือได้ อย่างแบรนด์ฟิล์มกรองแสงที่แอมชอบเลยก็คือของ Lamina Films ค่ะ ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยจะเห็นเลยว่าทุกรุ่นเขาจะให้ค่ากันความร้อนจากแสงแดด คือค่า TSER ประกอบไว้หมดเลย ซึ่งค่ายิ่งสูงเนี่ยก็แปลว่ายิ่งกันได้ดี ตรงจุดนี้เองของ Lamina ทำให้แอมชอบมาก เพราะแอมรู้สึกว่าบอกค่าต่างๆไว้หมดแบบ real ๆ ไม่มีกั๊กรับรู้ถึงความจริงใจต่อผู้บริโภค แล้วเราเข้าไปก็สามารถได้ข้อมูลครบถ้วนเลย ตัวฟิล์มเองเนี่ยก็มีความทนทานนะคะ ใช้ได้ยาวๆ เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ยากเลยในการตัดสินใจซื้อ ข้อสุดท้ายคือต้องมีมาตรฐานรับรอง เพราะมีฟิล์มหลายยี่ห้อเหมือนกันที่บางทีค่ากันรังสี UV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าตัวเลขนี้มาจากไหน ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ ต้องเช็คกันดีๆ เพราะฉะนั้นเลือกฟิล์มให้รถคันโปรดเนี่ยไม่ใช่จะเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ ไม่ได้ค่ะ ต้องเลือกฟิล์มดีๆที่เชื่อถือได้อยู่มานาน มีแหล่งที่มาของฟิล์มชัดเจน อย่างแบรนด์ลามิน่าเนี่ยก็คือมั่นใจสุดๆ ทั้งในเรื่องของคุณภาพแล้วก็มาตรฐาน คือแอมรู้สึกว่าเออติดแล้วเราสบายใจว่ารถเราไม่ร้อน แล้วก็สามารถกันรังสี UV ได้จริง แถมใช้ได้นานด้วยนะคะกว่า เจ็ด ปี เพราะฉะนั้นใครคิดจะติดฟิล์มก็อย่าลืมเลือกฟิล์มลามิน่ากันนะคะแอมเชียร์